สวัสดีตัวแทนทุกคนนะครับ สวัสดี หุ้นส่วนของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยทุกคนนะครับที่ อยู่ใต้สายงานของผมนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เวลาไม่มากนะครับ อยากจะให้เข้าใจ นะครับ โดยกระจ่างนะครับ โดยท่องแท้ นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคน คิดเสียว่านะครับตัวเองนั้นเป็นหุ้นส่วนของบริษัทเท่ากับเป็นเจ้าของบริษัทของมิตรแท้ประกันภัยเลยนะครับ วันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงก็แค่เรื่อง มโนสำนึกนะครับ แล้วก็ จรรยาบรรณนะครับ แล้วก็วิธีคิด นะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะอะไรเราควรที่จะต้องทำยังไง กับธุรกิจนี้โดยโปร่งใสนะครับ คำว่าโดยโปร่งใสก็คือ ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมา ตัวแทนนะครับทุกคน ไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าของมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้นเป็นหุ้นส่วนของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับ โดยที่พวกท่านนั้นคิดผิดนะครับ เรามาเริ่มคิดแล้วก็มาเปลี่ยนวิธีคิดกันใหม่ นะครับว่าตอนนี้ ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับบางท่านนั้นเป็นแค่ตัวแทนมีใบอนุญาตถูกต้อง มีบัตรตัวแทนนะครับ บางท่าน ก็เป็นถึงผู้ช่วยผู้จัดการ บางท่านก็เป็นผู้จัดการนะครับซึ่งอยู่ใต้สายงานของผมนะครับ แต่ทุกคนพวกท่านที่ผมเอ่ยถึงนั้น ไม่ได้คิดเลยนะครับว่าตัวเองนั้นเป็นหุ้นส่วนของบริษัทอยู่เป็นเจ้าของบริษัทอยู่นะครับ ที่ผ่านมาก็เจอคำถามหลายๆอย่างเลยนะครับว่า ทำไมบริษัทเราไม่ เช็คเบี้ย ออกมาแล้วทำไมต้องแพงมากนะครับแพงกว่าคนอื่นจังเลย ทำไมนะครับ พวกท่านนั้นอาจจะไม่รู้นะครับเพราะสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย บางท่านก็ เห็นแก่ผู้เอาประกันหรือว่าเห็นแก่ลูกค้า นะครับเห็นลูกค้านั้นดีกว่าบริษัทของตัวเอง อยากจะช่วยเขาแต่ช่วยในทางที่ผิด นะครับเขาเรียกผิดจรรยาบรรณนะครับ ผิดจรรยาบรรณนะครับไม่อยากจะให้ใช้ความคิดแบบนี้ นะครับบางท่านนั้นเห็นแก่ลูกค้าอยากจะช่วยลูกค้าโดยวิธีที่ไม่ถูกต้อง นะครับผิดให้เป็นถูก นะครับ ผิดให้เป็นถูกนะฮะจำไว้นะครับ ถ้าใครมีความคิดแบบนี้ไม่ถูกนะครับเพราะอะไรเพราะตัวเองนั้นเป็น เจ้าของบริษัทเองนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกคนที่มีใบอนุญาตตัวแทนทุกคนที่มีตำแหน่งอยู่นะครับ ท่าน จะ มีอาชีพและก็มีรายได้ กับบริษัทนี้ไปอีกตลอดชีพยาวนานนะครับ ตราบใดยังมีมิตรแท้ประกันภัยนะครับ พวกเราก็อยู่ได้สบาย นะครับ เลิกคิดได้แล้วนะครับว่าต้องจ่าย ต้องจ่ายให้ลูกค้าเท่านั้นเท่านี้ต้องจ่ายอย่างโน้นอย่างนี้นะครับเราต้องเอาความถูกต้องเป็นหลัก กรมธรรม์ประกันภัยทุกฉบับนะครับมี ทั้งข้อยกเว้นนะครับแล้วก็ ความคุ้มครองและก็ข้อยกเว้นนะครับอะไรที่มันผิดเงื่อนไข ผิดสัญญาไม่ได้คุ้มครองก็คือไม่คุ้มครองนะครับ ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ ลูกค้าก็คือพระเจ้า นะครับเราเป็นตัวแทนเราพร้อมที่จะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีแต่ต้องด้วยความถูกต้อง ถูกต้องตามเงื่อนไขตามกรมธรรม์ที่ทำไว้นะครับ อ่าอันนี้ผมอยากจะ ให้ตัวแทนอยู่ใต้สายงานของผมนั้นมีจิตสำนึกเหมือนผมนะครับก็คือหนึ่งเรามีอาชีพ เราทำธุรกิจกับมิตรแท้ประกันภัยก็คือ เรามีรายได้กับมิตรแท้นะครับ มิตรแท้ควรที่จะต้องจ่าย ค่าชดเชยหรือว่าค่าค่าอะไรก็ตาม ตามกรมธรรม์นั้นๆมิตรแท้เขาก็จ่ายเต็มจำนวนอยู่แล้วถ้าไม่เต็มยังไง นะครับความถูกต้องไม่ถูกเรามีหน้าที่ที่จะเรียกร้องจากบริษัทมิตรแท้ให้กับลูกค้าให้เต็มจำนวน นะครับไม่ได้หมายถึงเห็นแก่บริษัทแล้วไม่เห็นแก่ลูกค้า ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือจิตสำนึกนะครับจิตสำนึกที่ ใครก็ตามที่อยู่ใต้สายงานของผมต้องมีความคิดแบบนี้นะครับ พวกท่านเป็นเจ้าของบริษัทมิตรแท้ ลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าเสียหายเราต้องเรียกค่าเสียหายให้เต็ม แต่ถ้าเกิดยกเว้น เราก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องให้ลูกค้าได้ก็คือยกเว้น นะครับจะไปหาเรื่องให้บริษัทจะต้องจ่ายให้ลูกค้า เห็นแก่ลูกค้ามากกว่าอย่างนั้น อย่าคิดนะฮะคิดผิดนะครับ ถึงบอกแล้วนะครับทุกคนทุกวันนี้นะฮะใครที่เป็นตัวแทน ใครที่มีตำแหน่งแล้วนะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเป็นผู้จัดการนะครับทุกคนที่อยู่ใต้สายงานของผมนั้น อยากจะให้มีวิธีคิดนะครับแล้วก็มีมโนสำนึกแล้วก็จรรยาบรรณนะฮะที่พวกท่านได้สอบมานะครับไปทำงานบริการกับ ลูกค้าทุกๆคนเป็นอย่างดี ช่วยเหลือลูกค้าของเราอย่าง ให้เต็มที่ นะครับ ให้เต็มที่ให้ได้เต็ม จำนวน ทุกอย่าง เราต้องช่วยเขาเต็มที่ ด้วยความถูกต้องตามเงื่อนไขและก็ข้อยกเว้นนะครับ เขาควรที่จะต้องได้ นะครับเขาต้องได้ลูกค้าเราต้องได้เราต้องทำเรื่องเราต้อง สอบถามว่าได้เท่าไหร่ยังไงเอาให้เขาเต็มจำนวนนะครับ ส่วนอะไรที่มันไม่ได้ผิดเงื่อนไขหรือว่ามีข้อยกเว้น ก็ไม่ต้องมาบอกมาบอกว่าบริษัทเราไม่ได้ไม่ดีนะครับไม่ใช่นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่าง กรณีลูกค้าไปทำผิด ชนแล้วไม่มีคู่กรณีบ้าง นะครับ ถ้าถ้าไม่มีคู่กรณีบริษัทก็ไม่สามารถจ่ายให้ได้เหมือนกันแต่ถ้ามีคู่กรณีเราต้องเรียกร้อง นำหลักฐานทุกอย่างมาเสนอให้บริษัทเพื่อที่จะ ชดใช้ให้กับผู้เอาประกันของเรา นะครับ ทุกคนที่เป็นตัวแทนนะครับต้องมีความคิดและก็วิธีคิดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ ช่วย ทั้งลูกค้าผู้เอาประกันของเรา แล้วก็ทำให้ตัวเราเองนั้นมีความมั่นคง นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวกับ ตำแหน่งทุกคนที่มีนะครับตอนนี้ หลายท่านนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั้งหมด ทั้งหมดนี้นะครับที่ผม แจ้งไปอยู่ตลอดนะครับว่า ระวัง นะครับมีตำแหน่งแล้วไม่ทำงาน นะครับมีตำแหน่งแล้วไม่ส่งงาน นะครับเดี๋ยวจะตกจากตำแหน่ง ด้วยฝีมือของตัวเอง ความหมายก็ไม่ได้หมายถึงว่าผมจะเขี่ยตกนะครับผมจะทำให้คุณตก ทำให้ท่านตกนะครับไม่มี ถ้าตำแหน่งต่างๆที่พวกท่านมีแล้วนั้นนะครับผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการ ถ้าจะตกก็เพราะฝีมือของตัวเองนะครับบางท่านนั้นเป็นตัวแทนแล้วไม่ได้สนใจขายเลย นะครับ ค่าคอมมิชชั่นค่าอะไรก็มีตำแหน่งอุตส่าห์มีตำแหน่งเพื่อที่จะก้าวหน้าเพื่อที่จะมีอนาคตแล้ว แต่ไม่สานต่อเห็นเงียบเฉยนะครับไม่ขายไม่ชวนคน ตำแหน่งของท่านก็มีสิทธิ์ตกได้ก็เพราะ บางครั้งในกลุ่มไลน์นะครับกลุ่มนักขายมืออาชีพของเรานั้นไม่เคยดูเลย ถึงเวลาต้องขอใบอนุญาต นะครับถึงเวลาที่จะต้องเข้าอบรมเพื่อขอต่อ หนึ่งเพื่อขอต่อสอง ก็ไม่ได้ดูแลเลย นะครับ นี่แหละคือสาเหตุที่พวก ที่มีตำแหน่งทั้งหลายนะฮะจะตกจากตำแหน่งโดยอัตโนมัติ เพราะอะไรถ้าเกิดบัตรขาดอายุนะครับ บัตรตัวแทนของท่านอายุขาดหรือต่อไม่ทัน ตำแหน่งของท่านก็จะหลุดมือไปทันทีนะครับ นี่แหละที่ผมเตือนเตือนไปอยู่ตลอดนะครับว่า ตัวแทน ผู้จัดผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการ ต้องหมั่นดูในกลุ่มไลน์ต้องใฝ่ คว้าหาความรู้ นะครับ ตำแหน่งต่างๆนั้นไม่ได้มาง่ายๆนะครับท่านมีตำแหน่งแล้วต้องรักษานะฮะตักรักษาไว้ให้มั่นนะครับผมไม่สามารถที่จะช่วยคุณได้ นะครับ บอกตรงๆนะครับผมจะช่วยคนก็ต่อเมื่อ คนที่สนใจเท่านั้นนะครับ บางคนนะครับ ผมก็ตามดูอยู่ตลอดนะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการหลายคนเลย นะครับไม่มีการขาย ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการชวนคนเพิ่ม ถ้าผมเห็น สังเกตเห็นใครประเภทนี้นะครับผมก็จะไม่ได้ใส่ใจนะครับเพราะผมถือว่าคนนั้นเขาทำไม่จริงจังนะครับก็ช่วยไม่ได้หลุดก็หลุดนะครับไม่เกี่ยวกัน ฉะนั้นทุกคนที่มีตำแหน่งนะครับ ผมหวังว่านะครับ ทุกคนนั้นจะสามารถจะก้าวขึ้นตำแหน่งได้สบายถ้าพวกท่านนั้นมีความกระตือรือร้นนะครับ เข้าหานะครับการเข้าหา นะครับเข้าหาหัวหน้านะครับ ปรึกษาหัวหน้านะฮะ ปรึกษาผมได้ตลอด ถ้าสนใจทำจริงๆนะครับ คลิปที่ส่งไปทุกคลิปนะครับต้องฟังนะฮะฟังให้จบ นะครับเพื่อความรู้ของทุกๆคนนั่นเองนะครับ ธุรกิจ ประกันภัยรถยนต์นั้นนะครับบริษัทมิตรแท้ของเรานั้นเปิดมาเจ็ดสิบ ปีนี้เจ็ดปีที่เจ็ดสิบสี่นะครับ มิตรแท้ประกันภัยติดอันดับความน่าเชื่อถืออันดับต้นๆของประเทศนะครับปีนี้ปีที่ อันดับที่ห้านะครับตอนนี้เป็นอันดับที่หก นะครับเพราะว่ามีบริษัทเขาควบรวมกันมานะครับ เขาก็จะมีเงินทุนสำรองเยอะกว่าเรานะครับเขาก็จะขยับขึ้นอันดับที่ห้าแทนบริษัทเรา ไม่ได้หมายถึงตกนะครับ อยู่อันดับที่หกนะครับเพราะว่าสองบริษัทเขาควบรวมมันก็ต้องใหญ่กว่าเรานะครับอันดับความน่าเชื่อถือของเรามีมาโดยตลอด นะครับตอนนี้ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆบริษัทเรามีเงินทุนสำรองเยอะ นะครับความมั่นคงไม่ต้องห่วง นะครับ ฝากถึงตัวแทน ฝากถึง ใครที่มีตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ ถ้าจะตกจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ ฝีมือของตัวเองนะครับไม่ใช่ฝีมือของหัวหน้านะครับ สังเกตเห็นหลายคนนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ หัวข้อก็คือ มโนสำนึกนะครับ แล้วก็ จรรยาบรรณแล้วก็วิธีคิดนะครับ ตอนนี้อยากให้ทุกคนนะครับ มีวิธีคิดแล้วก็มีความคิดแบบ กว้างๆนะครับ สม่ำเสมอนะฮะ เราต้องเข้าใจบริษัท นะครับ เราต้องเข้าใจลูกค้า ลูกค้าเป็นคนเอามาเอาเงินมาให้เราเหมือนกัน บริษัทก็เอาเงินให้เรานะครับ เราเป็นกลางนะครับ ช่วยเหลือลูกค้าได้เต็มที่ตามเงื่อนไขแล้วก็ข้อยกเว้นต่างๆ เราช่วยได้ ไม่เข้าใจให้สอบถาม มาที่ตัวผมเองนะครับ เบอร์โทร โทรทางไลน์ก็ดีนะครับ โทรทางโทรศัพท์ก็ได้ปรึกษานะครับ นะครับ ไม่เข้าใจต้องสอบถามว่างๆเข้ามาหานะครับ บอกล่วงหน้านะครับ ผมพร้อมที่จะ ให้คำแนะนำนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ ธุรกิจประกันภัยนั้นไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับ ขายได้ค่าคอมเท่าไหร่เท่าไหร่นั้นสามารถที่จะเช็คได้เองนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเช็คได้เองหมดเลยนะครับ เข้าไปที่ ดร พี อาร์ นะครับ ใส่รหัสของตัวเองไปนะครับ เข้าไปเข้าไปสามารถที่จะดูยอด ยอดเงินยอดรายได้ ยอดคะแนน ดูตารางอบรมนะครับ ที่นั่นมีหมดเลยนะครับ ตอนนี้ เห็นหลายท่านเลยนะครับ ไม่ได้เข้าไปศึกษา นะครับ บางครั้งมีคะแนนที่ขายได้อยู่ในนั่นก็ไม่เอานะครับ สามารถที่จะแลกเป็นเงินเป็นทองได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เก็บไปเป็นความคิดนะครับ ขอให้กำลังใจทุกคน ก้าวขึ้นตำแหน่งนะครับ ด้วยการขยายงาน นะครับ ชวนคนเข้ามาสู่องค์กรมิตรแท้ประกันภัย นะครับ ศึกษาคลิปต่างๆที่ผมส่งให้ พยายามเปิดฟังแล้วก็ให้จบนะครับ ผมไปได้เคล็ดลับจากผู้อำนวยการอาวุโสมาหลายท่านเลยนะครับ เคล็ดลับของพวกเขาก็คือ เขาไม่เคยขาดการอบรมนะครับ ทุกครั้งที่มีการเรียนรู้มีการอบรมไม่ว่าจะ ในสำนักงานใหญ่ไม่ว่าจะสาขาต่างๆ แถวต่างจังหวัดนะครับ เขาเข้าอบรมทุกงานนะครับ คลิปต่างๆที่ระดับ หัวหน้าที่เขามีนะครับ เขาจะฟังให้จบฟังให้จบฟังให้จบ แล้วก็มาสะสมนะครับ เป็นความรู้นะครับ เพื่อที่จะไปถ่ายทอด ไปแนะนำคนเข้ามาสู่ธุรกิจมิตรแท้ประกันภัยนะครับ แล้วก็เป็นอนาคตของตัวเองนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ จะไม่ให้ยาวเกินไปนะครับ ต่อไปนะฮะ ผมจะทำคลิปแบบ สั้นๆได้ใจความนะครับ จะคอยทยอยส่งให้กับ ทีมงานใต้องค์กรอยู่ เรื่อยๆนะครับ ก็ พยายามเปิดฟังนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจ นะครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจนะครับ แล้วก็ ขยายงาน ชวนคนนะครับ เพื่อที่จะก้าวขึ้นตำแหน่งขยับมาขยับขยับขึ้นขยับขึ้นนะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ